สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo เหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็ยินดีต้อนรับคนเกิดวันจันทร์ทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เป็นคลิปอ่านดวงการงานการเงินช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ หลังจากที่เราอ่านดวง ครึ่งเดือนแรกไปแล้วนะคะ ก็ถึงกำหนดที่จะต้องมานั่งฟังครึ่งเดือนหลังที่เหลือแล้วว่ามันจะมีสถานการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์บ้างนะคะ ในเรื่องของการงานกับการเงิน ไปเราไปฟังกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยดีกว่านะ เราไปกันเร็วๆเลยเพราะว่า สารภาพว่าอัดคลิปเริ่มจะไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันกับวันที่จะต้องลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เราไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่หมอขอเป็นตัวแทนคนวันจันทร์นะ เปิดไพ่ในสถานการณ์การงานนะคะ ขอดูการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าจะมีสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง อือหือ สถานการณ์การงานของคนเกิดวันจันทร์ มันเหมือนมันแบ่งเป็น half half เลยนะ ครึ่งครึ่งเลยค่ะ ครึ่งอ่า ครึ่งเดือนหลังเท่ากับว่ามันจะเหลืออาทิตย์ที่สามกับอาทิตย์ที่สี่ของเดือนมิถุนาถูกไหมคะ ในช่วงอาทิตย์ที่สามเนี่ย ชิลลิ่งมาก นะ วันที่สิบหกถึงวันที่ เท่าไหร่ดีอะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไหม เออ นะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คืออาทิตย์แรกของของของคลิปนี้อ่ะ มันค่อนข้างชิลนะ แต่ว่า พออีก อาทิตย์หนึ่งก็คืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะ เจอสถานการณ์ที่แบบว่าคนละเรื่องเลย อืม งั้นอ่านยังไงดี พี่หมอจะไม่อ่านเป็นอาทิตย์กับอาทิตย์มันจะงงอ่ะพี่หมอจะอ่านเป็น เรื่องดีที่จะเจอกับเรื่องไม่ดีที่ต้องตั้งหลักรับมือดีกว่านะแล้วก็ระวังยาวๆไปดีกว่าแบบนี้น่าจะโอเคกว่านะคะด้วยความที่พลังงานมันขึ้นแบบแยกแยกกันชัดเจนมากๆนะโอเคค่ะใน part ดี ใน part ดีคือการงานของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ มั่นคงนะคะหลายๆอย่างราบรื่นทำงานแบบชิลๆสบายๆผู้คนรอบตัวให้การยอมรับนับถือคนวันจันทร์เป็นอย่างดีหรือว่าให้การยอมรับในในตัวคนวันจันทร์น่ะว่าเอ้ยคุณเก่งคุณเจ๋งคุณทำงานได้ไว้ใจคุณได้เชื่อใจคุณได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่าแต่ว่าคนวันจันทร์น่ะจริงๆคุณมีเป้าหมายที่พี่หมอเห็นนะคุณมีเป้าหมายบางอย่างนะคุณไม่ได้ชิลลิ่งอย่างที่ภาพที่คุณทำ คือคุณทำเหมือนงานเนี่ยแบบเป็นเรื่องที่แบบมันโอเคสำหรับฉันนู่นนี่นั่น อ่าหรือว่า งานตอนนี้ฉันสบายใจดีไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้รู้สึกว่ามันเครียดอะไร ก็คือ happy ดีแต่ในความเป็นจริงคือลึกๆในใจคนวันจันทร์มีเป้าหมายค่ะเท่าที่หมอเห็นนะคุณมีเป้าหมายในการทำงานคุณอยากให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จออกมาในลักษณะแบบนี้นี่นี่ ไม่ใช่ปล่อยเบอร์ไม่ใช่ปล่อยจอยไม่ได้ปล่อย ชิลขนาดนั้นคือก็มีเป้าหมายอยู่แต่มั่นใจว่าตัวเองทำได้ เออมีความมั่นอกมั่นใจมีความสบายใจว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราไปถึงมันแน่ๆเราประสบความสำเร็จแน่ๆเราทำได้แน่ๆเราได้รับการยอมรับแน่ๆเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่า มันก็ทำได้ค่ะแต่ สมมุติว่าเป้าหมายของคนวันจันทร์เนี่ยมองว่าอีกสองอาทิตย์เนี้ยสิ่งเนี้ยฉันทำสำเร็จแน่ๆแหละ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่นะ อันนี้ถ้าพี่หมอมองจากไพ่นะคะยังไม่ใช่นะ ทีนี้ มันจะต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังอ่ะ ก็คืออุปสรรคที่จะเข้ามาในลักษณะที่จริงๆไพ่อ่ะ พี่หมอมองว่ามันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบน่าประหลาดใจของคนวันจันทร์เลยค่ะเวลาปัญหาหรือว่าอุปสรรคมันเกิดขึ้นน่ะจริงๆเหมือนจะรู้อยู่แล้วด้วย คนวันจันทร์จะรู้อยู่แล้วว่า เป้าหมายเนี้ยที่กำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะต้องเจอกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรจริงๆมีความที่แบบรู้อยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่า พยายามที่จะอย่างที่พูดแหละพยายามที่จะปล่อยใจสบายๆทำตัวชิลๆพยายามที่จะแบบ บอกตัวเองว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่ปรากฏว่าพอสถานการณ์จริงมันเกิดขึ้น ปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเข้ามามันเกิดขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ย กลายเป็นเราก็ไม่ชิลเท่าไหร่นะ คนวันจันทร์คุณก็ไม่ได้ชิลนะคะ อ่ะงั้นเรามาดูกันว่าปัญหาและอุปสรรคมันจะเข้ามาในลักษณะไหนบ้างนะ อันดับแรกนะคะ มองว่าเป็นเรื่องของเวลา คุณชิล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 แล้วคุณคิดว่ามันสำเร็จตามเป้าก็จริงอะแต่ลึกๆก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะ ได้จริงไหม พอเข้าพอเดินทางเข้าสู่ช่วงใกล้ที่จะถึงสิ้นเดือนจริงๆเนี่ยปรากฏว่าคนวันจันทร์มานั่งทบทวน เฮ้ย แต่ว่ามันยังขาดขั้นตอนนี้ขั้นตอนนั้นงานยังขาด step นี้ step นั้น ยังรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันเริ่มมีความแบบได้จริงไหม มันเริ่มกดดันตัวเองนะคะ แล้วก็ มันมีเงื่อนไขต่างๆเข้ามามากขึ้นค่ะ จาก จากเดิมเนี่ยอาจจะ มีน้อยหรือไม่ได้มีเลย ปรากฏว่าอยู่ๆงานมันเกิดเงื่อนไขบางอย่างเข้ามา มันมาล็อกเอาไว้ทำให้เราแบบ กลายเป็นว่าจากที่ชิลมันก็ไม่ชิลแล้ว มันต้องเร่งมือแล้ว มันต้องรีบทำแล้ว มันต้องยิ่งแบบ ยิ่งต้องทำแล้วอะค่ะ มันมีความกังวลเกิดขึ้นสูงมากนะคะว่าจะทำได้ไม่สำเร็จ อันนี้บอกว่าความกังวลนะ คือจากที่มั่นใจใช่ไหม กลายเป็นไม่มั่นใจ กลายเป็น เริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ย สถานการณ์ที่เจออยู่นี่เราจะทำสำเร็จได้จริงๆใช่ไหม เนาะ นั่นแหละเป็นเหตุให้พี่หมอต้องพูดว่า มันจะยังไม่ได้รับความสำเร็จหรือว่ายังไปไม่ถึงเป้าอย่างที่คนวันจันทร์คาดหวัง ในช่วงเดือนนี้ หมายถึงพอถึงสิ้นเดือนแล้วเนี่ย มันจะยังไม่ได้อย่างนั้นในช่วงสองอาทิตย์นี้ก็ได้อะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ คนวันจันทร์เนี่ย คุณจะต้องเลือก ทางใดทางหนึ่งด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่า ทางที่ต้องเลือกจริงๆอะ ทางเลือกที่ว่าเนี่ยพี่หมอมองว่ามันคือทางแก้นั่นแหละค่ะ ทางแก้ไอ้ปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามานั่นแหละ ถึงเวลาต้องเลือกจริงๆเนี่ย คนวันจันทร์จะรู้สึกแบบ มันเลือกยาก เออ มันเลือกยาก แล้วก็น่าจะต้องไปเลือกในทางที่เราไม่ได้อยากทำ รู้สึกขัดใจ รู้สึกแบบไม่ถูกใจเลยอะ ทางออกของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ไม่ชอบทางแก้นี้เลย ไม่ชอบทางออกนี้เลย แต่คนวันจันทร์เลี่ยงไม่ได้ นะ อีกปัญหาและอุปสรรคหนึ่งนะคะ นอกจากเงื่อนไข หรืออะไรที่มันเข้ามากดดัน จากที่เราชิลกลายเป็นไม่ชิลนะ ระยะเวลาอะไรใดๆที่พี่หมอบอกไปแล้ว ก็จะมาในเรื่องของผู้คนค่ะ ในช่วง ในช่วงนี้เนี่ย ในช่วงที่จะเกิดปัญหาขึ้นมา อาจจะเป็นปัญหาในลักษณะของคนรอบตัวก็ได้นะ บางทีคนรอบตัวเป็น เป็นเหมือนอุปสรรค เป็นศัตรู เข้ามาทำให้เราแบบเกิดความติดขัด การงานติดขัด จากที่ราบรื่นอยู่ดีๆ ก็ติดขัดเพราะคนเหล่านี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มันมีเกณฑ์ที่ความเห็นจะไม่ตรงกัน ยิ่งถ้าทำงานเป็นทีมเดือดร้อนแน่นอน เพราะว่า เขาก็งัดเรา เราก็งัดเขาไม่มีใครยอมใคร อันนี้แหละที่พี่หมอบอกว่าพอถึงเวลาต้องแก้คุณอาจจะต้องขัดใจแน่ๆเพราะว่าถ้าคุณไม่ยอมเขาเขาก็ไม่ยอมคุณมันก็จะทำให้การงานไม่สำเร็จตามเป้าเพราะฉะนั้นในช่วง อันนี้เกณฑ์นี้จะเกิดขึ้นประมาณปลายเดือนเลยค่ะอาทิตย์ที่สองอ่าอาทิตย์ที่สี่ของเดือน ซึ่ง ถ้ายอมได้ยอมไปก่อน ถ้าอยากให้งานสำเร็จจำเป็นต้องยอมนะคะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสภาวะการงานแบ่งแบบดีร้ายให้เห็นชัดเจนเลยแล้วกันนะ ใดๆก็ ประเด็นหลักอะหมายถึงว่า บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆของเรามันยังมั่นคงอยู่เหมือนเดิมค่ะการงานเบสของคุณคือความมั่นคงแต่ปัญหาและอุปสรรคเข้ามาในแบบที่คุณแบบไม่คิดน่ะ มันอาจจะไม่ได้ฉับพลันเบอร์นั้นคิดบ้างคิดบ้างกังวลบ้างแต่ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ไม่คิดว่าจะเครียดขนาดนี้ไม่คิดว่าจะต้องแบบ กดดันขนาดนี้อันนี้ต้องเตรียมตัวรับมือนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์การเงินกันนะการเงินครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลังหรือสองอาทิตย์สุดท้ายนะคะของคนวันจันทร์นะ การเงินจะเป็นยังไงบ้างมีทิศทางยังไงบ้างนะคะ การเงินช่วง อาทิตย์ที่สามและอาทิตย์ที่สี่หรือครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนาของคนวันจันทร์ จริงๆถ้าเห็นไพ่คิงเหรียญแล้วก็วางใจได้นิดนึงค่ะคือ พื้นฐานคุณเนี่ยมีความมั่นคง นั่นแปลว่าในแง่ของความมั่นคงเนี่ยโอเคดี นะแต่ที่จะเป็นปัญหาหรือมีเรื่องกวนใจก็จะมองเข้ามาในเรื่องของอุปสรรคทางการเงินต่างๆมีคนเข้ามาวุ่นวายกับเราหรือว่า รายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเข้ามากวนใจเราจะเป็นไปในลักษณะนั้นนะพี่หมอขอพูดอย่างนี้ดีกว่าใน part ของความมั่นคงรายรับปกติดีค่ะอันนี้ อันนี้มองว่าปกติเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาชีพฟรีแลนซ์ อาชีพประจำรายได้เสริมรายได้หลักแล้วแต่เลยว่าคุณจะหาเงินได้กี่ทางก็เรื่องของคุณเลยนะคะคุณวันจันทร์แต่ทุกทางที่คุณหามันเกิดรายได้หมด นะจะมากจะน้อยเท่านั้นเองแต่เกิดเข้ามาแล้วก็สร้างความมั่นคงให้คุณได้หมายความว่าบางคนเนี่ยมีในลักษณะของการวางแผนการเก็บการออมการจัดสรรการบริหารการเงินโดยพื้นฐานค่อนข้างดีนะใช้คำนี้มันก็เลยทำให้จะกี่ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวคุณจัดการได้หมดในช่วงสองอาทิตย์นี้เรามามองหาปัญหาดีกว่าอันนี้จะช่วยให้คนวันจันทร์เนี่ยรู้ว่าควรจะไปรับมือกับอะไรเตรียมตัว รอค่าใช้จ่ายอะไรจัดสรรยังไงอันนี้สำคัญกว่าในเรื่องรายรับไม่ต้องห่วงเลยอ่ะแต่ขอพูดนิดนึง รายรับ มันจะมีอยู่หนึ่งเรื่องแหละที่ทุกคนอยากรู้เลยไม่ว่าจะคุณจะเกิดราศีอะไรวันอะไรนะพี่หมอเห็นทุกคนเกิดไม่ว่าจะอยู่ part ไหนอยากรู้เรื่องนี้หมดก็คือโชคลาภนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนาพี่หมอยังไม่เห็นนะถ้าเป็นในเกณฑ์โชคลาภเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเสี่ยงจะดีกว่า เพราะเดี๋ยวถ้าคุณฟังรายจ่ายแล้วเนี่ยคุณจะปวดหัว บอกเลยว่าจะปวดหัวเรารู้สึกว่าเออยังไม่เอาเงินไปลงกับอะไรที่มันแบบ มันพลากเงินเราไปดีกว่านะประมาณนี้นะคะ รายจ่ายนะช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนาที่คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะเจอหนึ่งเลยนะคะในเรื่องของการ maintenance ดูแลบำรุงรักษายวดยานพาหนะที่เราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถในบ้านจะมีกี่คันก็แล้วแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเสียพร้อมกันทุกคันซ่อมพร้อมกันทุกคันหรือว่าต้องบำรุงรักษามันพร้อมกันทุกคันแต่ว่าเอาเป็นว่ามันมีโอกาสเกิดได้ไม่คันใดก็คันหนึ่งเท่านั้นเองนะเรามีอยู่ในความรับผิดชอบเรามากเท่าไหร่โอกาสเกิดมันก็มากเท่านั้นนะคะ แล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายจากการเดินทางการท่องเที่ยวการเดินทางไปทำงานการเดินทางไปพักผ่อนทุกอย่างที่เรียกว่าการเดินทางนับหมดค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเป็นอะไรได้บ้างบางคนคิดถึงแค่ค่าน้ำมันไม่จำเป็นเสมอไปอย่าลืมว่ามันยังมีค่าที่พักค่ะกินค่าเที่ยวถูกไหมอ่าเดินทางไปทำงานก็เถอะก็จะมีค่า มันมีหมดแหละในในการเดินทางมันจะไม่ใช่แค่ค่าน้ำมันพาเราไปนะคะ บางคนก็เป็นค่าตั๋วเครื่องบินค่าเช่ารถแล้วแต่ก็จะเสียกับอะไรแบบนี้เยอะนะในบางคนนะ อ่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาษีสังคมเสียเยอะมากเลยในช่วงสองอาทิตย์นี้ค่ะใครที่ สายปาร์ตี้ hang out จะเสียเยอะเป็นพิเศษ สายคาเฟ่ก็ได้นะไม่จำเป็นไอ้คำว่า hang out เนี่ย พี่หมอไม่รู้ว่าทุกคน วาง scope มันเอาไว้ประมาณไหนบางคนก็จะมองว่าไปกินเหล้าหรอ สำหรับพี่หมอบอกก่อนว่าไม่จำเป็นนะคะไม่ใช่นะไม่จำเป็นว่าปาร์ตี้ hang out จะต้องเป็นแค่การเข้าเข้าผับกินเหล้าเข้าผับไม่ใช่นะคะปาร์ตี้ hang out สำหรับพี่หมอมันเป็นเหมือนการออกไปสังสรรค์น่ะก็จะไปเจอเพื่อนไปกินข้าวไปคาเฟ่ไปอะไรอย่างนี้ได้หมดกินเหล้าเข้าผับก็นับได้เหมือนกันแต่ว่ามันแค่ไม่มันมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแค่นั้นนะบางทีพูดไปเนี่ยบางคนเขาเถียงอ่าไม่ใช่เถียงบางลูกลวงบางคนไม่เข้าใจอะค่ะ มาดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอเนาะพอพี่หมอบอกมีเกณฑ์ไปปาร์ตี้สังสรรค์ hang out นะทุกคนไปคิดภาพแบบกินเหล้าเข้าผับแล้วบางคนเขาไม่ได้กินไงเขาก็จะบอกว่าหนูไม่ได้กินนะคะพี่หมอก็จะบอกว่าไม่จำเป็นเลยค่ะถ้าหนูไม่ได้กินเหล้าเข้าผับมันก็จะมาจากอย่างอื่นค่ะกินเหล้าเอ้ยกินเหล้าเอาข้าวมาพูดกินข้าวนะกินข้าวหรือว่าไปคาเฟ่คาเฟ่ไปเจอเพื่อนกินข้าวด้วยกันกินกาแฟกันจิบชากันนับหมดเลยเนี่ยแหละสำหรับพี่หมออย่างเงี้ยคือ part ของการไปปาร์ตี้แม้กระทั่งไปบ้านเพื่อนค่ะแต่ซื้อของมาทำกินด้วยกันนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าภาษีสังคมปาร์ตี้ hang out จะอยู่ในโหมดนี้หมดเวลาพี่หมอพูดนะจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์การถูกเบียดเบียน ถูกเบียดเบียนจากอะไร คนเกิดวันจันทร์ช่วงสองอาทิตย์นี้คุณใจใหญ่ อย่างที่บอกว่าคุณมีสภาวะความมั่นคงทางการเงินประมาณนึงค่ะใจใหญ่ของพี่หมอหมายถึง เจอเพื่อนจ่าย เราจ่ายเราจ่ายเราจ่ายแทบจะไม่หารเลยเท่าที่มองอยู่เนี่ย ไม่ก็คุณจ่ายมากกว่าเขาเสมอ นี่แหละเป็นสิ่งที่จะเสียเยอะ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีสังคมปาร์ตี้ hang out สังสรรค์บางคนอาจจะหมดไปกับการไปเจอพบปะลูกคงลูกค้านะคะการไป meeting การไปประชุม อ่ะอะไรทำนองนี้นะช่วงสองอาทิตย์นี้จะเสียแบบนี้เยอะนะคะต้องเตรียมตัวระมัดระวังแล้วก็เตรียมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เอาไว้แต่ข้อดีก็พูดไปแล้วเนาะคือคนวันจันทร์เนี่ย คุณมีความมั่นคง มีเงินเก็บมีเงินออมมีการวางแผนการเงินอยู่ โดยพื้นฐานของคนวันจันทร์เลยคือคุณเจ๋งเรื่องนี้มากๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะจัดสรรได้ดีแต่ว่ามันเหนื่อยนิดนึงเวลามานั่งคำนวณเป็นตัวเงินเวลามองเห็นเงินที่เสียไปแล้วจะเหนื่อยเลยอ่ะจะรู้สึกแบบโอ้โหทำไมสองอาทิตย์นี้เราใช้เงินเยอะขนาดนี้จังเลย นะคะนอกจากนี้ก็จะมีเกณฑ์การเสียเงินกับในเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพใครสุขภาพตัวเองก็ได้หรือว่าสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้นะคะ รวมถึงรายจ่ายจุกจิกเล็กๆน้อยๆอีกนิดหน่อยนะรายจ่ายฟุ่มเฟือยจุกจิกอะที่แบบเสียซ้ำเสียซ้อนเสียอยู่นั่นแหละ อะไรได้บ้างอ่า ค่ากินก็ได้นะเออก็ถือว่ามันก็เหมารวมหมดแล้วไหมเนี่ยอยู่ใน สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ทั้งหลายแหละ จุกจิกก็เดี๋ยวคนนั้นก็มากวนคนนี้ก็มากวนแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ใดๆก็นั่นแหละค่ะ คนวันจันทร์คือคุณ วางใจอะรู้สึกวางใจในสถานการณ์การเงินของตัวเองรู้สึกว่าเออจะใครจะเบียดจะเบียนไม่เป็นไรฉันมีจ่ายฉันมีให้ฉันไหว แต่ก็เหนื่อยนะเวลามองตัวเลขมันหายไปเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่า เออ อันไหนลดได้ลดก็จะดีนะ <laughs> ในความรู้สึกของพี่หมอนะแต่ถ้าเกิดว่าเออมันเป็นพฤติกรรมหรือมันเป็นความจำเป็นที่เราแบบเอ้ยแต่ไปการไปเจอเพื่อนบางทีมันก็ได้สังคมนะได้ connection นะอาจจะเอามาช่วยในเรื่องงานได้นะนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ ก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่ลองตัดสินใจดูมันก็เงินคุณนะคะแต่อ่านไปตามไพ่เนาะโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์การงานการเงินนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยก็ ก็คงต้องเป็นบ้างแหละนะให้กับคนวันจันทร์นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิป ความรักสุขภาพเดี๋ยวพี่หมอทยอยลงนะคะไม่ต้องกังวลนะไม่ได้อ่านแค่การงานการเงินนะคะบางคนก็ให้ความสำสำคัญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะโอเคขอขอบคุณคนวันจันทร์ทุกคนนะคะที่เข้ามานั่งฟังแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ support ติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกสิ่งอย่างให้กับช่องพี่หมอนะคะยินดีรับฟังคำแนะนำติชมได้เสมอนะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ